อืมอยากตัว ใครกระปูของฝากอ่ะ อืม
แค่เบิ้ลแดงที่แม่กินไป
สวัสดีครับพี่น้องมากินข้าวนำกันครับ แนวกินกะของแท้ได้ครับหลายแห้งได้หมดนี่ ก็สิมี หน่อไม้ของฝากจากอุบลครับ มี โอ้อันใส่กรอกที่บริอุ่นของแท้พี่น้องเอ้ย อันนี้ไปแหงโรงรีได้ครับเนี่ย ไปแหงโรงรีเพิ่นฝากมา
ปลาคอน้อยนะ
แก้วกะปิปลาคอน้อย
โอ้ปลาคอน้อย
โรงรีได้ครับเนี่ย ตำบักหุ่งครับ มาพี่น้องมาเขาเล่นกันมาแซ่บๆครับ ข้าวเหนียวนี่ก็ เพิ่นฝากมา แต่บ้านครับมาลดลอง มาพี่น้องมา ขอแรงครับขอแรงครับแซ่บๆฝนตกครับสุดยอด กี่ฝนตกฝนตกแห้งๆ อืมอยากตัว ใครกระปูของฝากอ่ะ อืม
แค่เบิ้ลแดงที่แม่กินไป
อืม
คนแซ่บ
ไอ้กระปูดอง ของฝากมาจากอุบล อืม ตำบักหุ่ง บ่เคยมีหรอกครับกรุงเทพใส่ปูดองแบบบ้านเฮา โอ้ อืม เดี๋ยวจับพี่น้อง อืม แซ่บครับ ต้นไม้ก็จืดดีครับ อืม เอาบนก็มี อืม ไปยังนอกครับทางบุญ ขอแรงครับมา ยังกินครับทางบุญ พี่น้องทางบุญยังกินครับ นะครับพี่น้อง ทางไลฟ์สด ทางยูทูบทางเฟซบุ๊ก ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจครับ ห้องกะ สั่งซองเปิดซอง กินข้าว เริ่มเปิดมาประมาณเดือนนึงเดือนหนึ่งแล้วครับ ถ่ายคลิป กินข้าว ขอบคุณทุก การรับชม ทุกคอมเมนต์จากพี่น้องหลายๆครับ เพื่อที่มีกำลังใจ เดือนหนึ่งมันมากขึ้นมาหลายหนึ่งพี่น้อง อืม กระปูไหมสุดยอด ตำหงแสบดีครับ ไปกับปูไหม
กินระเบิดปลาดุกแห้ง ปลาดุกแห้งก็ไม่
อืม
ระบ้างแห้งมันปลาแขว
ลูกแห้งมีครับ ตากแห้งมา ก็เบียบ อูปลาก็มี บอกนี่สิอูปลาอยู่ ว่าเดี๋ยวไปคอมา ไปคอปลาดุก ผมใช้ลงรีหลาย ทั้งบานอูมาให้ เอามาอุ่นครับ สุดแซ่บพี่น้อง บอกถึงนมจีนหรือว่าข้าวปุ้นนี่ ย่ามกินส้มตำมันใส่มือเลยครับ แต่ว่าย่ามกิน นมจีนน้ำยาเนี่ยหลาย ก็จะเสียบ อย่างใน เฟซบุ๊ก ผมมาผมมาเห็นว่า อ่าใครเป็นคนอีสาน ของแท้เขาบอกใส่ตะเกียบเด้อคนบ่า ไม่งั้นหรอกมันแสบเล็บครับ ผมไม่เล็บตัว น้ำ น้ำปลาแดก เข้าเล็บมันแสบ เลยใส่แน่บ่ใส่แน่ มือนี่ครับ จวดจ้าพี่น้องนี่ โอ้โห ว่าอะไรไงจำครับ งั้นลงเลีย เอามาอู เอามือสองมือก่อนผมลงคลิป กินข้าวกล่องไป ลาบหมูกรอบไข่ดาว กล่องเจ็ดสิบบาท พี่น้องใน ยูทูบมันมาคอมเมนต์อยู่ครับว่า คือแพงแท้เพิ่นว่า ผมก็คิดอยู่ คือผมมันละผมว่าแพงอยู่แต่ว่า ผมก็บ่จักผมก็บ่รู้ว่าปัจจัยมันเป็นหยังคือแพง น้ำมันแพงหรือค่าที่แพงบ่ครับ ลงคลิปไปบาง มือสองมือก่อนครับ กินข้าวกล่อง ห้าหมูกรอบไข่ดาว กล่องละเจ็ดสิบบาท ซื้อน้ำปั่นพร้อม รวมแล้วสามสิบห้าบาทเฮ้ยร้อยร้อยห้าบาท
ร้อยห้าบาทร้อยห้าสิบห้าบ่
ร้อยห้าบาทเจ็ดสิบบวกสามสิบห้าแล้วเป็นหยังเนาะ
ซื้อสองกล่อง
อืม มาโอ้ว่ะ เกี่ยวคาบหนึ่งคาบหนึ่งเนี่ย แค่ขนาดหมูกรอบมันอร่อยกว่าเว้ย ค่าครองชีพมันก็สูงโพด นะครับผมก็กินไปพร้อมจ่มไปพร้อม พี่น้องก็เลยมาคอมเมนต์ ว่า มันแพง ว่าพักหลังมานี่ผมถือ เฮ็ดกันกินเองนะครับก็เลยบ่ได้ บ่ได้ซื้อข้าวกล่องกิน เหมือนมัน ฝ่าวเวลาหน่อย ก็เลย หาซื้อข้าวกล่องมากินว่ะ คันว่าเอาเงินไปพออยู่ ในใจผมก็คิดว่า สี่สิบห้าบาทห้าสิบอยู่ละ ขอบคุณ เพื่อนพี่น้องนะครับเด้อ เข้ามา คอมเมนต์ให้กำลังใจกัน ทำไมครับ
อืม บุปะ
กระบูพอดีครับ เข้มนิดๆไม่ได้เข้มหลาย มีความนิดมีเข้มนิดๆแล้วก็ มันๆนิดนึง มาข้าแมน เออปูเรากรุงเทพมันจะเข้มอย่างเดียว นี่เป็นกระปูร้องแบบบ้านเฮา กินกับปูดองก็ต้องระวังนะพี่น้องยำให้ดี มันยำบ่แหลกเนี่ย มันต่ำคอ มันปัก ปากเนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยวันเขาโรงพยาบาลหมดแล้ว สำคัญอยู่ครับ พี่น้องเอ้ย อะไรแล้วกินยังว่าของฝากมาจากอุบล
รู้ไง
พวกน้องใหม่ให้มันฝากมากขั้นบ่ฝากกินนี่จากมือสองมือให้เบิดนี่ก็ อย่ามันเสียพี่น้อง
มันเสีย
เปิ้นฝากมาหลายนะ ทำไม ต้องต้มมาให้ ให้แกงมาให้ เครื่อง กีมาให้ กีมาแล้วเอามาหมกกันนะครับ แต่ว่าตัวกีมาให้เนี่ยหอมดีครับแต่ว่าโอ้
อู้ ฝากคนตาย
บูด เสียไหม ขามคือเดียวนึง หน่อยมันเผามาให้ อืม
อยู่ในอองมันก็มี นะ มันมาอีกแล้ว
ยามให้ยามหน้าพี่น้องเนาะตำมะขามเนาะใส่กระปูไป ว่ามันคักอยู่ดอก ตำมะขาม ใส่กระปูกินกับยังก็ ผักกระแยงบ่
เบิด
เออ สุดยอด ปากมาลายๆน้ำใหม่ก็ได้ มันยังเหลืออีกบ่เนี่ยน้ำใหม่ เหลืออีกพี่น้องน้ำใหม่ เหลือแช่ตู้เย็น ตรงนี้ดิ ขอใหญ่ปิดตีบขอได้เพียงเลย
เบิดบ่ครับ
เขาเหลืออีกอุ่น หลายเขาหลาย แม่ก็น้องผมมันว่าเพิ่นเบิ่งคลิปมันว่าคลิปกินผมเนี่ยเสียงกินนี่ดังฮอดตีนบานนะเสียงกินดังฮอดพูนตีนฮอดตีนบานเลยคุมไตก็อย่างนักพี่น้องผมก็ลืมย่ามเขากินแล้วอันใส่ไม้นะไอ้ไม้พี่น้องไม่ไม่ไม่มันอยู่เนี่ยลอยฟังเลยสวัสดีครับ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 เป็นอย่างผมลืมแล้วยามเอาไม้มาจอยบอกค่อยๆนะอย่างว่า
กินเบิด
อืมก็เออเออ เอส เอ็ม อาร์ นี่
โอ้โห
เอส เอ็ม อาร์
ปลาจ้วน
เอาไม้มาจ่อไว้ใกล้ๆปากครับหรือว่าตรงตำแหน่งที่เขาจับมันได้รับสัญญาณเสียงแต่ว่าข้อเสียมันก็มีครับยามฝนตกยามเขาเจ้ามีเสียงดังข้างๆมันสิรับเบิดสัญญาณมันเฮ็ดห้องเก็บเสียงดีๆนะครับไม่แบบนั้นเฮ้ย F ไทยที่แบบ F เอฟ เอ็น อาร์ เขาเอิ้นจังว่าเออบอกว่าว่าเป็นเหรอ
ดื่มดื่มดื่ม
ดื่มพี่น้องมันดื่มงูเอาเลยพี่น้องมันดื่มมันดื่มนะอืมหอมเห็นบ่เห็นบ่อ่าผมยำยำยำเนี่ยมันดังสัญญาณเสียงขึ้นเด้งด้งด้งอยู่เนี่ย
เป็นปลาดีดอก มื้ออื่นก็เตรียมตำบักถั่วกิน ตำหยังอีก ซื้อบักถั่วไว้
กล้องที่ผมใช้ถ่ายอยู่นี่มันเป็นกล้องยี่ห้อ Panasonic ครับ Panasonic Lumix G มันจะมีหม่องเสียบไมค์พร้อมครับ ก็เลย เอาไมค์มา ไว้ใกล้ๆนะครับมันได้นะ กล้อง Panasonic Lumix G ประมาณพี่น้องที่ใช้ยาอยู่ตอนนี้นะครับพี่น้องอิ่มแล้ว ขอบคุณทุกการรับชมครับพี่น้องทาง Facebook ทาง YouTube ทางไลฟ์สดมื้อนี้กะ นี่ครับอิ่มแห้งพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ